เสียงซอจากเมืองสุรินทร์ยามได้ยินและมวนเดมวนเด รำกันตรึมสนุกฮาเฮ
สวัสดีค่ะ
มักหลายเด
ตอนนี้เราอยู่ในรายการพาเที่ยวในท้องถิ่นค่ะ
เสียงซอ
และที่นี่คือปราสาทภูมิโปนปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อีอ ออีแอมักหลายแท้แท้เมื่อยามได
และดิฉันนางสาววรรณิสาอุ่นศิลป์เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
้ ใจ เมื่อใดมา
ค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะ
เที่ยวที่ เมืองสุรินทร์มากมาย
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมภายในบริเวณปราสาทภูมิโปนกันเลยค่ะ
กราบโอ สุรินทร์วัดดีปราสาทบ้านพลวงก็มีหลวงพ่อพระจีศักดิ์สิทธิ์ลา
ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบริเวณปราสาทภูมิโปนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าประวัติความเป็นมา หรือว่าตำนานเล่าขานกันมายาวนานนั้นเป็นอย่างไร ถ้านั้นเราไปพบกับมัคคุเทศก์ประจำปราสาทภูมิโปนของเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะคือมัคคุเทศก์ประจำ ปราสาทภูมิโปนของเราค่ะ และมัคคุเทศก์นะคะ ก็จะพาเราไปเที่ยวชมเกี่ยวกับปราสาทภูมิโปนและประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับปราสาทภูมิโปนของเราค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะ เป็นมัคคุเทศก์ประจำปราสาทภูมิโปนนะคะ ชื่อนางสาวกรกฎบุญพร้อมนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องแน็กนะคะ ค่ะ ปราสาทภูมิโปนนะคะ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 12ถึง13 นะคะ ก่อด้วยอิฐไม้สอปูนนะคะนับว่าเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ประกอบด้วยโบราณสถานจำนวนทั้งหมด 4 หลังนะคะ ค่ะ ก่อด้วยอิฐ3หลัง และก่อด้วยศิลาแลง1หลังนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดแรกแล้วนะคะ ก็คือรางประธานนะคะค่ะ รางประธานนะคะก็จะ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 12ถึง13 นะคะ ค่ะ ใต้หน้าบันนะคะ ก็จะเป็นรูป ใบไม้ม้วนนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะคุปตะของประเทศอินเดียนะคะ ค่ะ แล้วก็บันไดนะคะคนสมัยก่อนนั้นมักจะสร้างเป็นรูปแบบอัฒจันทร์นะคะ ซึ่งจะเป็นเลขที่นะคะ แต่ว่าชั้นที่ 7 นั้นจะมี 7 ชั้นนะคะ แต่ว่าชั้นที่ 7 นั้นก็ได้ตกลงไปอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะเรียกว่าห้องคันคฤหะนะคะ ซึ่งเป็นห้องกลางที่จะใช้ทำพิธีกรรมทางศาสนา ค่ะนี่ก็คือจุดต่อไปนะคะก็คือเป็นปรางที่อยู่ทางด้านทิศเหนือสุดนะคะก็คือบันดาลัยนะคะซึ่งเป็นที่เก็บคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ในสมัยก่อนนะคะค่ะแล้วก็เหลือเพียงแค่กรอบประตูและก็ผนังเพียงเล็กน้อยนะคะส่วนปรางนี้นะคะก็จะพบทับหลังนะคะเป็นรูปวงไข่ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะได้เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะมาเจอกับต้นลำเจียกนะคะซึ่งภาษาเขมรนั้นเรียกว่าดอมดมเจกนะคะ
ค่ะแล้วต้นลำเจียกเนี่ยคะมีประวัติความเป็นมายังไงเกี่ยวกับปราสาทภูมิโปนของเราเหรอคะ
ก็จะเป็นต้นเป็นดอกไม้ในตำนานเนียงดาทมนะคะซึ่ง ตำนานพระนางศรีจันทรานะคะราชวงศ์พระจันทร์นะคะเจ้าหญิงแห่งภูมิโปนนะคะได้นำต้นลำเจียกนี้มาเสี่ยงทายก่อนที่นางจะออกจาก ภูมิโปนนะคะไปเป็นมเหสีกษัตริย์นครนายพรานนะคะหรือว่าวยาชาปุระนะคะ
ค่ะแล้วเราสามารถจับดูได้ไหมคะ
อ๋อจับได้ค่ะ จับได้ค่ะ
ลักษณะคล้ายๆอะไรอะ
อันนี้เป็นผลค่ะดอกก็จะมีดอกลำเจียกนะคะแต่ว่าเป็น ดอกไม้ในต้องคำสาปนะคะซึ่งเขาได้เนียงระทมได้สาปไว้ค่ะว่า
อ๋อ
ถ้าเนียงระทมได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งขอให้ดอกลำเจียกนั้นออกดอก
อ๋อ
ถ้าไม่มาก็อย่าให้ได้ออกดอกเลยจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะก็ไม่ออกดอกอีกเลยค่ะ ค่ะรู้สึกท่านพิธีกรนี้รู้สึกเหนื่อยยังคะ
ก็ตั้งแต่ดำเนินรายการมาก็รู้สึกเหนื่อยพอสมควรแล้วค่ะ
ค่ะถ้าเหนื่อยก็นั่งพักก่อนนั่งพักชมวิวก่อนนะคะ
ค่ะก่อนจะจบรายการนะคะมัคคุเทศก์มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ค่ะก็มีค่ะคือว่าปราสาทภูมิโปนเนี่ยก็เป็นนับว่าเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะได้มาเที่ยวได้มาชมนะคะก็อยากที่จะ เชิญชวนให้วัยรุ่นทุกคนนะคะได้ให้ความสำคัญกับโบราณสถานบ้านเรานะคะเพื่อที่ จะได้อยู่กับลูกกับหลานสืบต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมปราสาทภูมิโปนของเรานะคะสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็สามารถมาได้นะคะปราสาทโปนนะคะตั้งอยู่ที่บ้านภูโปนตำบลดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะหรือไม่ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0852025242 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับปราสาทภูมิโปนประวัติความเป็นมามากมายพอสมควรแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะมัคคุเทศก์ของเรานะคะ คุณกรกฎบุญพร้อมหรือว่าน้องเน็กนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะและรายการของเราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ และก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ